แม่จากไปทิ้งมรดก500 ล้านให้พี่ชายแต่กับฉัน เธอให้เพียงกล่องไม้เก่าๆที่ดูไร้ค่า ทว่าเมื่อฉันเปิดกล่องใบนั้นความจริงบางอย่างก็ปรากฏขึ้น ความจริงที่ไม่เพียงแค่เปลี่ยนชีวิตฉัน แต่ยังอาจทำลายทุกสิ่งที่ครอบครัวเราสร้างไว้ แท้จริงแล้วแม่ซ่อนอะไรเอาไว้ในกล่องเล็กๆใบนี้ แม่จากไปอย่างกระทันหัน เสียงสวดมนต์ในงานศพยังดังก้องอยู่ในหู กลิ่นธูปหนาทึบจนทำให้หายใจติดขัด ฉันยืนมองโลงศพด้วยดวงตาที่แดงก่ำ หัวใจหนักอึ้งเหมือนมีหินก้อนใหญ่ทับอยู่ วันที่เปิดพินัยกรรมก็มาถึง ทนายความนั่งอยู่หลังโต๊ะไม้ยาว ใบหน้าของเขานิ่งเรียบไม่มีร่องรอยอารมณ์ ห้องเงียบสนิทจนได้ยินเสียงนาฬิกาเดินดังติ๊กตอก พี่ชายฉันนั่งยืดอกอย่างมั่นใจ ฉันกลับกำมือแน่นจนเล็บจิกลงในฝ่ามือ ทนายอ่านถ้อยคำชัดถ้อยชัดคำ ทรัพย์สินทั้งหมดมูลค่า500 ล้านให้แก่บุตรชายคนโต ห้องทั้งห้องเหมือนสั่นสะเทือนในหัวฉัน พี่ชายยิ้มอย่างผู้ชนะริมฝีปากเขาโค้งขึ้นเย็นชา แล้วเสียงทนายดังขึ้นอีกครั้ง ส่วนบุตรสาวคนเล็กได้รับเพียงกล่องไม้เก่าๆ ทุกสายตาหันมาที่ฉัน ฉันตัวชาเหมือนเลือดในร่างกายหยุดไหล กล่องไม้ถูกวางลงบนโต๊ะตรงหน้าฉัน ฝุ่นจับหนาเศษไม้แตกบิ่นตามมุม ฉันเอื้อมมือไปแต่รู้สึกถึงความหยาบและเย็นเฉียบ พี่ชายหัวเราะเบาๆเสียงของเขาแหลมเสียดแทง แม่คงเห็นว่าแกคู่ควรกับเศษขยะมากกว่า คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดเข้าหัวใจ ฉันกัดฟันแน่นร่างกายสั่นสะท้าน ฉันยกฝากล่องขึ้นช้าๆ เสียงบานพับเก่ากึกกักแทรกในความเงียบ กลิ่นไม้เก่าและกลิ่นอับพุ่งออกมา ข้างในมีเพียงกระดาษเก่าแผ่นหนึ่งกับวัตถุสีดำขนาดเล็ก ดวงตาฉันเบิกกว้าง ตัวหนังสือบนกระดาษซีดจางแต่ยังอ่านได้ มือฉันสั่นขณะค่อยๆคลี่ออก หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก พี่ชายโน้มตัวมาดูด้วยรอยยิ้มเย้ยหยัน แสงไฟในห้องสะท้อนวัตถุนั้นว่าแปลกตา ฉันรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในอากาศ เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นในหู แต่ไม่มีใครขยับปากเลย ร่างกายฉันขนลุกเกลียวตั้งแต่ต้นคอจนสันหลัง เสียงกระซิบยังดังอยู่ในหู เบาแผ่วเหมือนลมรั่วลอดผ่านช่องไม้ ฉันรีบหันขวับไปมองรอบห้อง แต่ทุกคนยังนั่งอยู่ตามเดิม ไม่มีใครแสดงท่าทีว่ารับรู้เสียงประหลาดนั้นเลย หัวใจฉันเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ กระดาษเก่าที่อยู่ในมือสั่นไหวจนแทบหล่น แสงจากโคมไฟเพดานส่องกระทบตัวหนังสือซีดจาง เส้นหมึกสีดำขมุกขมัวเหมือนเขียนด้วยมือที่สั่น เปิดตอนอยู่คนเดียว ข้อความสั้นเพียงเท่านั้นแต่เหมือนฟาดเข้าในสมองฉันอย่างแรง ฉันเผลอกัดริมฝีปากจนเลือดซึม พี่ชายขมวดคิ้วหัวเราะหยันอีกครั้ง ก็แค่เศษกระดาษไร้ค่า เขาเอื้อมมือหมายจะดึงออกไปจากมือฉัน ฉันรีบเก็บมันแนบอกดวงตาวาววับเต็มไปด้วยสัญชาตญาณป้องกัน อย่าแตะ เสียงของฉันออกมาแข็งและสั่น พี่ชายชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะยักไหล่แล้วหันหน้าหนี แต่รอยยิ้มเย็นบนใบหน้ายังคงอยู่ ทนายมองเหตุการณ์เงียบๆแต่แววตาเขามีบางอย่างแฝงอยู่ เหมือนรู้มากกว่าที่พูด เหมือนเข้าใจบางสิ่งในกล่องนั้นแต่จงใจไม่บอก ฉันรู้สึกถึงความหนาวเย็นแทรกซึมผ่านร่างกาย เหมือนอากาศในห้องถูกดูดออกไปจนเกือบหายใจไม่ออก เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนขึ้น รอดคืนนี้ ฉันรีบปิดฝากล่องดังปัง ทุกคนสะดุ้งเล็กน้อย แต่ฉันไม่สนใจสายตาเหล่านั้นอีกแล้ว ฉันเก็บกล่องไม้เก่าๆไว้กับตัวกอดมันแน่นเหมือนเป็นโล่กำบัง พี่ชายมองฉันด้วยสายตาที่ปะปนทั้งเหยียดหยามและหงุดหงิด เขาเอียงคอพึมพำเสียงต่ำ คอยดู แกจะเสียใจที่เลือกเก็บขยะนั่น ทนายปิดแฟ้มพินัยกรรม เสียงปิดฝาโลหะกระแทกดังก้องไปทั่วห้อง งานทั้งหมดสิ้นสุดลงโดยไม่มีใครพูดอะไรอีก แต่ในหัวฉันเต็มไปด้วยเสียงสะท้อนประโยคสั้นๆ รอดคืนนี้ ค่ำคืนนั้นฉันกลับมาบ้านเก่า บ้านที่แม่เคยอยู่ เงียบวังเวง ลมพัดใบไม้แห้งกราวกรูอยู่ข้างนอกหน้าต่าง กลิ่นไม้เก่าและฝุ่นยังอวนเต็มทุกห้อง ฉันวางกล่องไม้บนโต๊ะไม้ยาวในห้องนั่งเล่น ไฟสลัวส่องแสงเหลืองหม่นลงบนฝุ่นที่ลอยวนในอากาศ ฉันนั่งมองมันนาน หัวใจเต้นแรงไม่หยุด จนถึงเวลาเที่ยงคืน เสียงนาฬิกาโบราณในบ้านตีดังติ๊งติ๊ง ทุกการสั่นสะเทือนเหมือนตอกย้ำสิ่งที่กำลังจะเกิด ฉันสูดหายใจลึกมือสั่นยกฝากล่องขึ้นอีกครั้ง กลิ่นอับแรงขึ้นกว่าเดิม เหมือนฝุ่นผสมกลิ่นดินเปียกชื้น วัตถุสีดำที่อยู่ข้างในยังคงนิ่ง แต่รอบๆกลับเหมือนมีเงาเล็กๆเคลื่อนไหววูบไหว ฉันหยิบกระดาษเก่ามาอีกครั้ง คราวนี้เมื่อเปิดออกตัวหนังสือกลับเปลี่ยนไป ไม่ใช่ข้อความเดิม อักษรคมเข้มขึ้นชัดขึ้น เลือดคือกุญแจ ฉันเบิกตากว้าง มือที่ถือกระดาษเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง ริมฝีปากแห้งผากจนแทบขยับไม่ได้ เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว ครั้งนี้ไม่ใช่แค่ในหู แต่มาจากทุกทิศทาง แผ่วเบาหลายเสียงซ้อนทับกัน เลือดเลือด เปิดด้วยเลือด ฉันหันซ้ายหันขวา ห้องกลับเงียบสงัดไม่มีใคร ฉันก้มลงมองวัตถุสีดำในกล่อง มันเป็นก้อนโลหะเล็กๆรูปร่างคล้ายลูกกุญแจ แต่ผิวเต็มไปด้วยรอยสลักประหลาด เหมือนสัญลักษณ์โบราณ ฉันรู้สึกได้ถึงแรงสั่นไหวเบาๆเมื่อปลายนิ้วแตะมัน หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบแตก แต่ในสมองกลับดังคำสั่งซ้ำไปมา เลือดเลือดของเจ้า ฉันกัดฟันหลับตา ค่อยๆใช้ปลายนิ้วโป้งกรีดกับขอบฝากล่องไม้ เลือดซึมออกมาแดงสด หยดแรกตกลงบนโลหะสีดำ ทันใดนั้นโลหะสั่นแรง เสียงหวีดสูงดังลอดออกมา แสงสีแดงเรืองขึ้นจากรอยสลักบนผิว ฉันสะดุ้งเฮือกถอนมือแทบไม่ทัน ไฟในห้องกระพริบวูบวาบ เงาบนผนังขยายใหญ่ผิดรูป เสียงกระซิบแปรเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะต่ำ เย็นหนักเหมือนมาจากใต้ดิน เจ้าคือคนที่ถูกเลือก คำพูดนั้นสะท้อนก้องในอก ฉันหอบหายใจแรง ร่างกายสั่นจนควบคุมไม่อยู่ ก้อนโลหะค่อยๆแยกออกตรงกลาง เผยให้เห็นสิ่งเล็กๆข้างใน เป็นแหวนสีดำสนิท ด้านในแหวนสลักตัวอักษรเล็กจนแทบมองไม่เห็น ฉันเอื้อมมือไปแตะมันโดยไม่รู้ตัว ทันทีที่นิ้วสัมผัส ภาพบางอย่างก็พุ่งเข้ามาในหัว ภาพแม่ แม่ยืนร้องไห้อยู่กลางห้องมืด รอบตัวเต็มไปด้วยเสียงกระซิบ เธอกุมกล่องไม้ไว้แน่น ริมฝีปากแม่สั่นพร่ำพูดอะไรบางอย่าง อย่าให้เขาได้มัน อย่าให้เขาแตะต้อง ฉันสะดุ้งลืมตา น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว แหวนในมือหนักขึ้นเรื่อยๆ เหมือนดึงดูดความมืดรอบตัวให้เข้ามาใกล้ ฉันกำมันไว้แน่น ในห้องเงียบสนิท แต่ฉันสัมผัสได้ว่าฉันไม่ได้อยู่คนเดียวอีกแล้ว เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากทางเดิน ฉันหันขวับไปมองประตูห้องนั่งเล่น เงาร่างสูงกำลังเคลื่อนเข้ามา ฉันแข็งค้าง มือยังคงกำแหวนดำแน่นจนเส้นเลือดปูดขึ้นบนหลังมือ เสียงฝีเท้าหยุดลงตรงหน้าประตู บานไม้ค่อยๆแง้มออก แสงไฟสลัวส่องให้เห็นร่างนั้นชัดขึ้นทีละน้อย พี่ชาย เขายืนอยู่ตรงนั้นดวงตาเป็นประกายแปลกๆ มุมปากยกยิ้มบาง แม่ทิ้งมันไว้ให้แกจริงๆงั้นเหรอ เสียงเขาแผ่วแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน ฉันถอยหลังอัตโนมัติ หัวใจเต้นรัว แกรู้จักมันด้วยเหรอ ฉันถามเสียงสั่น เขาก้าวเข้ามาอีกก้าว เงาของเขาทอดยาวเข้ามาปกคลุมโต๊ะ ฉันรอมานานแล้ว ดวงตาของเขาจับจ้องไปที่แหวนในมือฉัน ฉันกำมันแน่นยิ่งขึ้น แรงบางอย่างจากแหวนเหมือนเต้นตอบสนอง เสียงกระซิบรอบห้องดังขึ้นพร้อมกัน ครั้งนี้ชัดเจนจนแทบทะลุแก้วหู เขาไม่คู่ควรฆ่าเขา ร่างกายฉันสั่นสะท้าน เหงื่อเย็นไหลลงมาตามขมับ ฉันถอยจนหลังชนกำแพง พี่ชายก้าวเข้ามาใกล้ เงาของเขาทาบทับร่างฉันจนมืดมิด ดวงตาเขาวาวโรจน์ราวกับไม่ใช่สายตาของมนุษย์อีกต่อไป ฉันกำลังถูกบีบให้เลือก เลือดฉันยังไหลหยดลงแหวนทีละหยด แสงสีแดงเรืองวาบแรงขึ้น เสียงหัวเราะต่ำๆดังสนั่นในหัว และในวินาทีนั้นเอง แสงสีแดงจากแหวนพุ่งสว่างจ้า ห้องทั้งห้องสั่นสะเทือนเหมือนแผ่นดินไหว โคมไฟแกว่งไปมาอย่างรุนแรง เงาของพี่ชายขยายใหญ่ผิดรูปบนผนัง ดวงตาของเขาแดงก่ำแววตาเหมือนสัตว์ร้าย ส่งมันมาให้ฉัน เขาคำรามเสียงต่ำ ฉันหอบหายใจมือกำแหวนแน่นจนเล็บจิกลงในฝ่ามือ ความร้อนจากวงแหวนแล่นเข้าสู่กระดูก แผ่ซ่านไปทั่วแขน เสียงกระซิบรอบตัวดังประสานกัน อย่าให้เขาได้ เจ้าคือผู้สืบทอด ฉันตัวสั่นแต่กลับรู้สึกว่าขาของตัวเองไม่ยอมถอย พี่ชายก้าวพรวดเข้ามา มือใหญ่ของเขายื่นมาหมายจะกระชากแหวน ทันใดนั้นแหวนในมือฉันเปล่งเสียงแหลมสูง เหมือนโลหะเสียดสีกันอย่างรุนแรง แสงสีแดงแตกกระจายออกมาเป็นเส้นสาย พี่ชายร้องโหยหวนมือเขาถูกแรงบางอย่างผลักกระเด็น เขาล้มกระแทกกับตู้ไม้จนฝุ่นฟุ้งกระจาย ฉันยืนตัวสั่นหอบหายใจถี่ กลิ่นควันไม่จางๆลอยขึ้นมาจากแหวน แต่ในหัวกลับเต็มไปด้วยเสียงกระซิบที่ดังกว่าเดิม เลือกเจ้าต้องเลือก เลือดในร่างฉันสูบฉีดแรงจนหูอื้อ หัวใจเต้นถี่จนเจ็บหน้าอก พี่ชายค่อยๆยันตัวลุกขึ้น ใบหน้าเต็มไปด้วยความโกรธแค้น ดวงตาของเขามืดดำคล้ายถูกบางสิ่งกลืนกิน แกไม่คู่ควรกับมัน เขาคำรามเสียงต่ำเหมือนสัตว์ แล้วกระโจนเข้ามาอีกครั้ง ฉันยกแหวนขึ้นสูงโดยไม่รู้ตัว ทันใดนั้นแหวนส่องแสงวาบเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางห้อง เสียงระเบิดดังสนั่น ผนังบ้านสั่นสะเทือนจนฝุ่นและเศษไม้ร่วงกราว พี่ชายถูกแรงสะท้อนซัดกระเด็นไปอีกด้าน ร่างเขากระแทกกับพื้นอย่างแรง เงียบไปชั่วขณะ ฉันยืนหอบมองแหวนที่ยังร้อนจัดอยู่ในมือ ร่างกายฉันชาไปหมด เหมือนพลังบางอย่างกำลังดูดกลืนหัวใจ เสียงกระซิบรอบห้องแปรเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะเย็นเยือก เลือดเจ้าได้ผนึกแล้ว ฉันชะงัก ผนึก คำนี้ดังก้องในหัวอย่างไม่หยุด ฉันเหลือบมองกล่องไม้บนโต๊ะ ฝากล่องเปิดอ้า ข้างในไม่เหลืออะไรแล้วนอกจากความมืดสนิท แต่ความมืดนั้นเหมือนกำลังไหลรั่วออกมา คืบคลานปกคลุมห้องทีละน้อย พี่ชายค่อยๆขยับตัว เสียงหอบหายใจดังฮืดฮาด เขาเงยหน้ามามองฉัน ดวงตาของเขาไม่ใช่ดวงตาเดิมอีกต่อไป ในตาดำปรากฏเส้นแสงสีแดงวิ่งวน เหมือนถูกบางสิ่งเข้าสิง ฉันถอยหลังติดกำแพง แหวนในมือร้อนวาบยิ่งกว่าเดิม เหมือนมันกำลังเต้นไปพร้อมกับหัวใจฉัน เสียงแม่ดังขึ้นในหัวทันที เสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและวิงวอน อย่าให้เขาได้มัน ห้ามเด็ดขาด น้ำตาฉันไหลพราก หัวใจเจ็บราวกับถูกฉีก พี่ชายลุกขึ้นยืนเต็มความสูง ร่างกายเขาเหมือนบิดเบี้ยวเล็กน้อย แสงสีแดงเรืองขึ้นรอบตัวเขา เขายิ้มเย็น ในที่สุดฉันก็จะได้ครอบครอง เสียงของเขาเต็มไปด้วยความกระหาย ฉันรู้สึกถึงแรงกดดันบีบเข้ามารอบห้อง อากาศหนักอึ้งจนหายใจแทบไม่ออก ฉันกำแหวนแน่น เลือดที่หยดลงไปก่อนหน้านี้ซึมเข้าไปในเนื้อโลหะจนหมด แหวนตอนนี้เป็นประกายสีแดงสด ราวกับมีชีวิต พี่ชายก้าวเข้ามาทีละก้าว ฝีเท้าเขาหนักกึกก้องบนพื้นไม้ ฉันได้ยินเสียงพื้นแผ่นไม้แตกร้าวใต้ฝ่าเท้า ทุกก้าวเหมือนจะบดขยี้หัวใจฉัน เสียงกระซิบรอบห้องดังขึ้นพร้อมกัน ฆ่าเขาปกป้องหรือเจ้าจะถูกกลืน ฉันสั่นสะท้าน ในหัวเต็มไปด้วยภาพความทรงจำสั้นๆของแม่ รอยยิ้มอ่อนโยนของเธอ เสียงร้องไห้ที่เธอซ่อนจากสายตาเรา ภาพเธอนั่งกอดกล่องไม้เก่าๆนั้นกลางความมืด และเสียงกระซิบที่ห้อมล้อมเธอไม่ต่างจากตอนนี้ ฉันเข้าใจทันที นี่ไม่ใช่มรดกธรรมดา แต่มันคือภาระ ภาระที่แม่เลือกส่งต่อมาให้ฉัน เพราะเธอรู้ว่าใครคือคนที่คู่ควร พี่ชายพุ่งเข้ามาด้วยความเร็ว ดวงตาแดงก่ำส่องแสงว่า ฉันเงยหน้ามองเขา น้ำตายังไหลอาบแก้ม แต่ในมือฉันยกแหวนขึ้นสูง ทันใดนั้นแหวนแผ่พลังออกมา เป็นคลื่นกระแทกใส่พี่ชายจนร่างเขาหยุดชะงักกลางอากาศ เขาส่งเสียงคำรามดังก้อง แกจะไม่ชนะฉัน ร่างเขาบิดเบี้ยวมากขึ้น ผิวหนังเริ่มแตกเป็นรอยเหมือนถูกไฟเผา แต่เขายังคงพยายามก้าวเข้ามา เสียงหัวเราะต่ำๆดังสะท้อนทั่วห้อง ไม่ใช่เสียงของเขาอีกต่อไป แต่เป็นเสียงบางสิ่งที่อยู่ข้างหลังเขา บางสิ่งที่กำลังใช้ร่างพี่ชายเป็นทางผ่าน ฉันสั่นสะท้านจนแทบสุด แต่แสงจากแหวนยังคงส่องแรงขึ้นเรื่อยๆ เจ้าคือกุญแจสุดท้าย เสียงกระซิบประสานกันจนกลายเป็นเสียงเดียว เปิดหรือปิดจงเลือกเดี๋ยวนี้ ฉันหอบหายใจ เหงื่อท่วมกายจนเสื้อชุ่ม พี่ชายพุ่งเข้ามาอีกครั้ง ฉันกัดฟันแน่นกำแหวนจนเลือดซึมออกมาอีกรอบ ในวินาทีนั้น ร่างของฉันถูกโอบล้อมด้วยแสงสีแดงสด ห้องทั้งห้องมืดสนิทเหลือเพียงวงแหวนที่เปล่งแสง เสียงแม่ดังชัดเจนขึ้นในหัว ลูกเลือกสิ่งที่ถูกต้อง น้ำตาฉันพรั่งพรู ร่างกายสั่นเทิ้ม ฉันตะโกนออกมาด้วยเสียงที่ไม่เคยดังกว่านี้มาก่อนในชีวิต ฉันจะไม่ยอมให้เขาได้มัน ทันใดนั้นแหวนเปล่งแสงสว่างจ้า รุนแรงจนตาพร่ามองไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น เสียงกรีดร้องของพี่ชายดังสะท้อนก้อง สถานไปทั้งบ้าน แล้วทุกอย่างก็ดับวูบลงในความเงียบ ฉันลืมตาขึ้นอีกครั้ง รอบตัวมืดสนิท ไม่มีแม้แต่แสงไฟจากโคมบนเพดาน อากาศเย็นเยือกจนลมหายใจกลายเป็นไอขาว เสียงหัวใจตัวเองเต้นดังในหู ฉันค่อยๆหันมองไปรอบห้อง แต่สิ่งที่เห็นไม่ใช่บ้านหลังเดิมอีกต่อไป ผนังไม้ผุพังหายไป แทนที่ด้วยกำแพงหินเปียกชื้น หยดน้ำดังติ่งๆจากเพดานสูงมืดครึ้ม กลิ่นดินชื้นและสนิมลอยหนาทึบ ฉันยังคงกำแหวนดำแน่นในมือ แสงสีแดงจางๆเรืองออกมาจากมัน เพียงพอให้ฉันเห็นเงาตัวเองสั่นไหวบนพื้นหิน ฉันหอบหายใจถามกับตัวเองเบาๆ นี่มันที่ไหน ฉันอยู่ที่ไหนกันแน่ ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงสะท้อนของคำพูดฉันที่ก้องกลับมา แต่แล้วเสียงกระซิบคุ้นเคยก็ดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าถูกเลือก เจ้าผนึกประตูแล้ว ฉันแข็งค้าง ผนึกประตู ดวงตาฉันกวาดมองไปข้างหน้า และที่ปลายทางเดินหินยาวนั้น ฉันเห็นบานประตูใหญ่สูงจรดเพดาน มันทำจากเหล็กดำสนิทเต็มไปด้วยรอยสลักประหลาด บางสัญลักษณ์เหมือนกับที่อยู่บนแหวน กลางบานประตูมีรอยแตกเล็กๆเรืองแสงสีแดงราวกับไฟที่ยังไม่ดับ ฉันก้าวถอยหลังอัตโนมัติ หัวใจเต้นแรง ไม่ฉันไม่ควรอยู่ตรงนี้ แต่เสียงกระซิบรอบห้องกลับประสานดังขึ้น สายเกินไปเจ้าถูกดึงเข้ามาแล้ว ฉันรู้สึกขนลุกไปทั้งร่าง มือสั่นจนแทบจะทำแหวนหลุด แต่ทันใดนั้น ฉันได้ยินเสียงบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ข้างหลังประตูใหญ่ เสียงข่วนโลหะดังครืดๆ เหมือนกรงเล็บยักษ์ย้ายกำลังลากไปตามผิวเหล็ก ฉันหายใจติดขัด เท้าแข็งทื่อเหมือนถูกตรึง แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น ไม่ใช่เสียงกระซิบ แต่เป็นเสียงร้องโหยหวน เสียงพี่ชาย ช่วยฉันปล่อยฉันออกไป ดวงตาฉันเบิกกว้าง ร่างกายชาว่าไปทั้งตัว ฉันก้าวถอยหลังชนกับกำแพงหิน เสียงร้องนั้นยังคงดังต่อเนื่อง แทรกด้วยเสียงหัวเราะต่ำๆจากบางสิ่งที่อยู่เบื้องหลังประตู ฉันกัดฟันแน่นน้ำตาเอ่อคลอ แม่นี่คือสิ่งที่แม่ต้องการให้ฉันรับไว้จริงๆใช่ไหม ทันใดนั้นแหวนในมือส่องแสงแดงแรงขึ้น ความทรงจำแวบเข้ามาอีกครั้ง ภาพแม่กำลังนั่งอยู่ในห้องสลัว กอดกล่องไม้แน่น เสียงกระซิบห้อมล้อมเธอ ใบหน้าของแม่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและเศร้าโศก เธอพูดชัดถ้อยชัดคำ ลูกอย่าเปิดมันเด็ดขาด จงเป็นผู้เฝ้าไม่ใช่ผู้ปลดปล่อย ฉันทรุดนั่งลงกับพื้น มือสั่นกำแหวนแน่นน้ำตาไหลไม่หยุด ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้ว กล่องไม้ที่แม่ทิ้งไว้ไม่ใช่สมบัติ แต่คือพันธะ คือโซ่ตรวนที่ผูกคนรุ่นแล้วรุ่นเล่าให้เป็นผู้เฝ้าประตูแห่งนี้ เสียงตะโกนของพี่ชายยังดังต่อเนื่อง แกจะปล่อยให้ฉันติดอยู่ในนี้เหรอ ฉันเจ็บปวด แกมันไม่ใช่น้อง แกคือฆาตกร เสียงนั้นกรีดแทงหัวใจฉัน ฉันสั่นสะท้านแทบขาดใจ แต่เสียงกระซิบก็ดังขึ้นทับเสียงเขา อย่าเชื่อเขาไม่ใช่แล้วเขาเป็นเพียงภาชนะ ฉันกัดฟันหลับตาแน่น พยายามปิดหูไม่ฟัง แต่เสียงกรีดร้องยังดังไม่หยุด ช่วยฉันทีแกจะทิ้งพี่แท้ๆของแกไว้ตรงนี้ได้อย่างไร หัวใจฉันเหมือนถูกฉีกเป็นเสี่ยง ฉันกรีดร้องออกมาเสียงดัง หยุดหยุดพูดทีเถอะ เสียงสะท้อนกระแทกไปทั่วห้องหิน เงียบลงเพียงเสี้ยววินาที แต่แล้วเสียงหัวเราะต่ำๆจากหลังประตูก็ดังก้อง หัวเราะเยาะยืดยาวหนักแน่นจนพื้นหินสั่นสะเทือน จากนั้นเสียงพี่ชายก็เงียบไป เหลือเพียงเสียงลมหายใจของฉันที่หอบถี่ ฉันค่อยๆลุกขึ้น ดวงตาจับจ้องไปที่บานประตูใหญ่ แสงจากรอยแตกยังเรืองว่า เหมือนมันกำลังรอคอย รอให้ใครบางคนตัดสินใจ แหวนในมือสั่นแรงขึ้น เสียงในหัวดังประสาน เลือดเจ้าเปิดเลือดเจ้าปิดเลือกเสียที ฉันก้าวถอยหลังอีกครั้ง แต่ด้านหลังกลับเป็นกำแพงตัน ไม่มีทางออก ไม่มีแสงนำทาง มีเพียงบานประตูเหล็กยักย้ายตรงหน้า ฉันรู้สึกถึงแรงดึงดูดมหาศาล เหมือนมันกำลังดูดร่างฉันเข้าไปทีละน้อย ฉันพยายามต้านแต่ขากลับก้าวไปข้างหน้าเอง ไม่ฉันไม่อยากเข้าใกล้ แต่ทุกก้าวที่ฉันพูดปฏิเสธ ร่างกายกลับก้าวเข้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งฉันยืนอยู่ตรงหน้าประตู มือที่กำแหวนยกขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว แสงสีแดงเรืองแรงจนสว่างทั่วทั้งห้องหิน รอยแตกบนประตูเริ่มขยายออก เสียงหัวเราะต่ำๆดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังชัดเหมือนอยู่ข้างหู มาเถิดเจ้าผู้เฝ้า ฉันหอบหายใจ หยดเหงื่อไหลลงมาผสมกับน้ำตา สมองตะโกนให้ฉันหนี แต่หัวใจกลับถูกตรึงไว้ด้วยพันธะของแม่ เสียงสุดท้ายที่ฉันได้ยินก่อนทุกอย่างจะมืดวูบลง คือเสียงกระซิบชัดเจนเพียงคำเดียว ยินดีต้อนรับ พอแสงสลัวจากหน้าต่างเล็กส่องเข้ามาในห้องเก็บของ ฉันเห็นเงาสะท้อนบางอย่างบนฝาในกล่องไม้ มันเป็นเศษทองคำบางๆแวววาวเหมือนใบไม้ที่ถูกตีจนแบน ฉันหยิบขึ้นมาดูมือสั่นเล็กน้อย ทองคำนั้นเก่าแต่ยังคงเป็นประกายแปลกตา ใต้ทองคำมีเศษกระดาษที่ซีดจางจนแทบอ่านไม่ออก ฉันคลี่มันอย่างระมัดระวัง ตัวหนังสือสีหมึกจางๆปรากฏขึ้น เป็นลายมือของแม่ชัดเจน คนที่ได้กล่องใบนี้คือคนที่แม่ไว้ใจที่สุด หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมา เสียงนาฬิกาแขวนผนังดังติ๊กตอกข้างหลังยิ่งทำให้บรรยากาศกดดัน ฉันอ่านต่อด้วยลมหายใจขาดห่วง ในบ้านหลังนี้มีสิ่งที่เงินทองซื้อไม่ได้มันอยู่กับกล่องนี้เสมอมาใครที่ถือมันไว้จะได้พบความจริงที่คนอื่นไม่กล้าเผชิญ เมื่อฉันเย็นเฉียบ ขนลุกขึ้นทั่วแขน ความรู้สึกประหลาดแล่นว่าไปตามสันหลัง ฉันมองกล่องไม้ที่เก่าโทรมอีกครั้ง ด้านในสุดมีช่องลับเล็กๆฉันใช้นิ้วเขี่ยเบาๆก่อนจะดันออกมา เสียงไม้เสียดสีกันดังเอียด ในช่องลับนั้นมีแหวนเงินเก่าๆวางอยู่ มันดูธรรมดามาก แต่เมื่อฉันหยิบขึ้นมา ความเย็นจัดแผ่ซ่านเข้ามาในฝ่ามือเหมือนถูกน้ำแข็งกดทับ ฉันสะดุ้งจนเผลอปล่อยแหวนตกลงบนพื้นไม้ เสียงกระทบไม้ดังก้องไปทั่วห้องเงียบ ฉันรีบก้มลงเก็บ แต่ทันทีที่ปลายนิ้วแตะโดน ภาพบางอย่างก็แล่นเข้ามาในหัว เหมือนมีใครสักคนยืนร้องไห้อยู่ในความมืด เสียงสะอื้นดังชัดเจนราวกับอยู่ข้างหู ฉันหอบหายใจแรง เหงื่อผุดเต็มหน้าผาก สายตาหันซ้ายหันขวาอย่างหวาดระแวง แต่ในห้องกลับว่างเปล่า เพียงเสียงนาฬิกาที่ดังไม่หยุด ฉันกำแหวนแน่นพยายามควบคุมตัวเอง ในหัวเริ่มย้อนคิดถึงวันงานศพแม่ วันที่ผู้คนมากมายมาไว้อาลัย แต่แม่ไม่เคยพูดถึงพินัยกรรมกับฉันเลยแม้แต่ครั้งเดียว เธอกลับเลือกที่จะมอบทรัพย์สินทั้งหมดให้พี่ชาย และมอบเพียงกล่องไม้เก่าๆใบนี้ให้ฉัน ทำไม เหตุผลที่แท้จริงคืออะไร ขณะที่ฉันนั่งนิ่งกับคำถามนั้น แสงไฟในห้องกลับกระพริบวูบวาบ เหมือนมีใครเล่นกับสวิตช์ไฟ ฉันเงยหน้ามองทันที หลอดไฟแกว่งไปมาเองทั้งที่ไม่มีลม เสียงฝีเท้าดังเบาๆจากทางเดินนอกห้อง ช้าแต่ชัดเจน ฉันหันขวับไปที่ประตู หัวใจเต้นกระหน่ำ ใครอยู่ข้างนอก หรือว่า ฉันยืนนิ่งกลั้นหายใจจนแทบขาด เงามืดเล็กน้อยลอดใต้ประตูเข้ามา มันหยุดนิ่งอยู่นานเหมือนกำลังเฝ้าดูฉัน ฉันคว้าแหวนมากำแน่นในมือ ความเย็นของมันราวกับมีชีวิต ในจังหวะนั้นเอง เสียงเคาะประตูเบาๆก็ดังขึ้น ก๊อกก๊อก ช้าและหนัก ฉันขาสั่น น้ำลายเหนียวคอจนกลืนไม่ลง ประตูไม้ที่เก่าเหมือนกล่องเริ่มส่งเสียงเอียดอาร์ต เหมือนมีแรงกดจากอีกฝั่ง ฉันก้าวถอยหลังช้าๆ สายตายังไม่ละจากประตู เสียงลมหายใจแผ่วเบาราวกับอยู่หลังบานประตูดังลอดเข้ามา ฉันแทบจะกรีดร้อง แต่บางสิ่งในหัวบอกให้ฉันอยู่นิ่งๆ แหวนในมือสั่นเล็กน้อย เหมือนมันกำลังเต้นตามหัวใจฉัน ทันใดนั้น ประตูก็หยุดขยับ เงาที่ลอดใต้บานค่อยๆหายไป เหลือเพียงความเงียบงันที่น่ากลัว ฉันยืนแข็งอยู่นาน ก่อนจะทรุดนั่งลงบนพื้นห้อง เหงื่อท่วมแผ่นหลังจนเสื้อเปียกชื้น แต่ยังไม่ทันได้หายใจทั่วท้อง เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นข้างหู เสียงผู้หญิงที่ฉันจำได้แม่น ลูกอย่ากลัว เป็นเสียงแม่แน่นอน ฉันขนลุกเกลียวทั้งตัว หัวใจเหมือนหยุดเต้นไปชั่วขณะ แต่ในความสับสนและหวาดกลัวนั้น น้ำตาก็ไหลออกมาเอง แม่ยังอยู่ที่นี่หรือ หรือว่ากล่องไม้กับแหวนนี้เป็นทางเชื่อมบางอย่าง ฉันยกแหวนขึ้นมองใกล้ๆอีกครั้ง แสงสลัวสะท้อนเป็นรูปเหมือนดวงตา จ้องกลับมาที่ฉันอย่างว่างเปล่า เสียงนาฬิกายังคงดังต่อเนื่อง แต่ตอนนี้มันเหมือนดังใกล้มากกว่าที่ควรจะเป็น ราวกับมันอยู่ในหัวฉันเอง ฉันเม้มปากแน่น ไม่รู้เลยว่าก้าวต่อไปควรทำอะไร สิ่งเดียวที่ชัดเจนคือ กล่องไม้ใบนี้ไม่ใช่เพียงมรดกธรรมดา มันคือความลับบางอย่างที่อาจทำลายทั้งฉันและพี่ชายได้ในเวลาเดียวกัน และฉันกำลังถูกบังคับให้เปิดเผยมัน เพราะแม่เลือกฉันให้เป็นคนถือความจริงนี้เอาไว้ ค่ำคืนนั้นยาวนานเหมือนไม่มีสิ้นสุด ฉันนั่งกอดกล่องไม้เอาไว้แน่น ในหัวเต็มไปด้วยคำถามและเสียงสะท้อนจากอดีต แต่แล้วฉันก็ได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นอีกครั้ง เสียงแม่อ่อนโยนและชัดเจน ลูก ความจริงไม่ได้มีไว้เพื่อทำร้ายแต่มีไว้เพื่อปลดปล่อย ทันใดนั้นแหวนเงินที่อยู่ในมือฉันเปล่งแสงอ่อนๆ มันไม่ใช่ความเย็นเยียบอีกต่อไป กลับเป็นความอบอุ่นละมุนเหมือนอ้อมกอดของแม่ ฉันน้ำตาไหลพราก ความกลัวที่กดทับอยู่ในอกค่อยๆสลายไป ฉันเข้าใจแล้ว สิ่งที่แม่ฝากไว้ไม่ใช่เพียงมรดกหรือทรัพย์สิน แต่คือความจริงและความกล้าที่จะยืนหยัด ฉันวางแหวนลงในกล่องไม้ แล้วปิดฝาอย่างสงบ ในใจรู้ดีว่าหน้าที่ของฉันคือปกป้องสิ่งนี้ ไม่ใช่เพราะมันมีมูลค่า แต่เพราะมันคือความรักครั้งสุดท้ายที่แม่ฝากไว้ ฉันลุกขึ้นมองไปรอบห้องที่เงียบสงัด แสงไฟกลับนิ่งสงบไม่กระพริบอีก เสียงนาฬิกายังคงดังแต่ไม่กดดันเหมือนเดิม เหมือนบ้านหลังนี้ได้ปลดปล่อยบางสิ่งไปแล้ว ฉันสูดหายใจลึก ก้าวออกจากห้องเก็บของ แสงเช้ารำไรลอดผ่านหน้าต่างเข้ามา ฉันยิ้มทั้งน้ำตา รู้แล้วว่าถึงแม่จะจากไป แต่เธอไม่เคยปล่อยให้ฉันเผชิญความมืดเพียงลำพัง และกล่องไม้เก่าๆใบนี้ ก็จะเป็นคำตอบสุดท้ายที่เชื่อมฉันกับแม่ตลอดไป